นี่ หลังจากเราพักหายเหนื่อยเราก็ได้เวลาเคลื่อนย้ายแล้วครับผม อืม ไม่รู้ว่าจะเคลื่อนย้ายไปไหนนู่นอาจารย์เพชร ไป ได้เวลาเดินต่อแล้วครับ นั่นน้องนาซี กรู อะไรนะ ร่างกายต้องการปะทะ <laughs> Next Speaker เราไปทางไหนต่อ โอ้ย ไม่มีใครเดินรอเลย
โอ้ ไหนเอามา เตะ ไม่ต้องเอาให้แกดูเตะ
โอ้แต่ว่าแตกแล้ว ไม่รู้เอาน้ำปลา
อืมไม้เตะครับ
โอ้โหน้องแน็ก แล้วพี่จะไปได้เหรอนะ
ไม้เตะครับเดี๋ยวเดี๋ยว เย็นนิ่งไว้นิ่งไว้ นิ่งไว้ เอา
มาไหนบ้าง
อย่าล้มนะ อย่าล้มนะ
โอ้ยอย่ากำห่างแบบนั้นเลย
ไม้มันหักแล้ว
พี่กำห่างจังไม้ผูก
ไป ไป การเดินลาดตระเวนของเรา ลาดตระเวนไปเรื่อยๆค่ำไหนนอนนั่น แต่ตอนนี้ไม่รู้จะ นอนเปียกหรือว่าจะ นอนไม่เปียก ยังหาที่หลับที่นอนไม่ได้ ก็ตอนนี้ฝนก็กำลังจะมามืดตื้อๆมาเลย โอ้ยเหนื่อย ไม่มีใครเดินรอเลย นู่นเขาไปไกลกันแล้วนู่น เขาไปแล้วนู่นโอ้ไกลมากไม่มีใครรอเลย น้องแน็กก็ไม่รอ น้องนาเซก็ไม่รอ นู่นมืดฝนมาแล้วครับนู่นเห็นไหมนู่น อืม มืดตื้อๆมาแล้วนู่น ฝั่งนี้สว่างฝั่งนี้มืดมาแล้ว แต่เรา จะหาที่หลับที่นอนทันไหมหรือว่าฝนจะมาก่อน โอ้ จะไปทางไหนกันนอไม่เห็นใครสักคนเลย โอ้ไม่รอเลย นาเซ นาเซ อ๋อนึกว่าไปทางไหน นึกว่าไปทางนู้น เขาไปกันแล้ว ได้ยินเสียงแล้ว ได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงแล้ว โน่นนี่ไง ลอยเห็นไหมลอยเขาเดินไปทางนี้ โอ้ยหอบเลย เดินไกลมาก โอ้นู่นไง เห็นแวบๆแวบๆเขาเดินไม่รอเราเลย นู่นเห็นแวบๆแล้ว ดูนะ โอ้ โอ้ตอนนี้เรามาเจอสะพานอิฐแล้ว เขามายืนต่อแถวกันทำอะไรนี่ ยืนต่อแถวกันอะไรนี่
โอ้รอดเลยโดเรมอน
โดเรมอน รอดไปโดเรมอนรอดรอดลงไปแล้วนน ไม่รู้อะไรลุงตุงนังไปเลยโดเรมอน ไปแล้วนน
มือมือ
มาสิ จะรอดไหมนี่ นี่ระดับนี้แล้วคนวะ เนาะ เสียเน้นไป เขารอดมาดูผมว่าจะรอดไหม ไป อ่าดำปลานะ มีมี โอ้เขาผ่านไปได้มาดูผมว่าจะผ่านได้ไหม
ครับ
โอ้ทำไมมันสั่นแบบนี้
เบเวมาแล้ว
โอ้อันนี้ผุแล้วหนอนนี่
อืม
เออมีใครลงเหยียบนะหักหักร่วงเลยนะนี่
อย่าสั่นอย่าสั่น
โอ้มันหมุนไอ้
ฮิ ฮิ
หมุนมันหมุน
สั่นนั่น
โอ้ระวังคนเอ้ยคนมา โอ้ระวังคนเอ้ยคนมา
ฮิฮิฮิ
ไม่ได้ละไอเซ
ไอ้บ้าบ้าพ่อ
ไอ้ตรงนี้ก็ไม่มีใครเอามา
นั่นน่ะเหยียบนั่นนั่นกัน เออนั่นน่ะ เออนั่นน่ะ
วะ ทวันตอนนี้ทันทีเอาไปนู่นทวันตอนนี้
อืม ทำไมโอ้รอดเลย
ไป นู่นครับผมหลังจากเราลาดตระเวนมา ตอนนี้ก็มืดฟ้ามืดฝนมาแล้วครับผมเสียงฟ้าร้องมาครึมๆเลย ดีนะเราหาที่หลับที่นอนกลางพายางเสร็จ พอดีฝนก็มาพอดีครับผมนู่นฟ้าร้องมาแล้วนู่น ฝั่งนู้นมืดมาแล้วตื้อๆแล้วครับนู่น ได้ยินเสียงฟ้าร้องไหมครับนู่น มาคืนนี้เราจะนอนเปียกหรือว่าเราจะนอนแบบไม่เปียก หรือฝนจะตกไม่แรงหรือว่าตกจะตกแรงครับผม ฝนมาแล้วครับผมอย่าตกแรงเด้อเดี๋ยวจะนอนเปียกคืนนี้จะไม่ได้นอน ตกเบาๆเด้อพญาอินทร์พญาพรหมเอ้ยอืม มาทั้งลมทั้งฝนฟ้าร้องมาก่อนอีกโอ้โห อืม อืม ทางนี้มืดมาเลยครับพี่น้อง มืดมาเลยหนู โอ้โห มืดตื้อๆมาเลยคืนนี้ สงสัยคงจะได้นอนเปียกๆแน่นอนคืนนี้ เออ เริ่มมาแรงแล้วครับน่าจะ ไม่รอดแน่นอนคืนนี้น่าจะนอนเปียกๆแน่นอน แต่ดีไม่มีลมมีแต่ฝน เออ เอา ยังไงก็อย่าตกแรงเด้อพญาอินทร์พญาพรหมเอ้ยแต่ตกเบาๆ อ๋อ หยุดแล้วเว้ยหยุดแล้วเว้ย อ๋อ ตกเบาๆเด้ออย่าตกแรงเด้อเดี๋ยวนอนเปียกคืนนี้ อืม หยุดแล้วหยุดแล้วเริ่มหยุดแล้ว โอ้เริ่มมาแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ โอ้คืนนี้คงจะนอนเปียกแน่นอน เรามาคอยลุ้นกันว่าจะเปียกหรือไม่เปียกครับพี่น้อง เออแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วเว้ย ทางนู้นมืดตื้อๆแล้วมืดมาเลยนู่น เอา หยุดเถอะพญาอินทร์พญาพรหมเอ้ยอย่าตกเลยเดี๋ยวจะนอนเปียกคืนนี้ไม่เอาไม่เอาพอได้แล้วพอได้แล้ว มา ถ้าเป็นแบบนี้นอนเปียกแน่นอนครับผมคืนนี้โน่น เริ่มแรงขึ้นมาเรื่อยๆแล้วครับ โอ้ยน้ำมาจากไหนเออน้ำมาเรื่อยๆเว้ย โอ้ ยังไงก็จะมาทางนี้เด้อน้ำ นี่ฝนตกแรงๆก็เอาไม่อยู่ครับผมโซ่ ดูมันเริ่มมาแล้วครับผม ดูมันแรงขนาดไหนน้ำ ตรุดตรุด อืม เอาไม่อยู่คืนนี้คงจะนอนเปียกๆแล้วครับผม ฝั่งนี้เปียกแล้วครับนี่โอ้ย นนเอาไม่อยู่เลยครับนน โซ่ก็เอาไม่อยู่ครับถ้ามาแรงขนาดนี้ อืม เอา คอยมาลุ้นกันว่าจะหยุดหรือจะไปต่อฝน จะพอได้แล้วไม่อยากนอนเปียกคืนนี้ ผมจะให้เพื่อนๆดูนี่เข้ามากับฝนครับนี่ตัวนี้ ดูเริ่มมาแล้วไปดูมันจะเต็มเลยแถวนี้มันจะกระดึบกระดึบมา เออ ดูมันเกาะติดเลยครับนะ สเปรย์ก็หมดแล้วสเปรย์ ปกติจะเอายากันยุงแบบฉีด จะฉีดรอบๆจะให้มันไม่ให้มันมา เปียกหมด เขาจะมากับฝน ดู เขากัดไม่ปล่อยเลยนะครับนน เพื่อนๆอย่าอย่าเพิ่งสงสัยนะครับ ไม้นี่ผมเอาเอาไว้เอาใส่ทำไม ก็คืออาศัยจะให้น้ำมันลงไหลลงมาจากต้นไม้ลงมาหาเชือกมานี่ นี่ ก็คือการผูกเชือกเราไม่มีไม้กั้นตรงนี้ เชือกของเรามันจะแนบกับต้นไม้ ถ้าฝนตกแรงๆน้ำมันก็จะไหลลงมาตามไม้มันจะลงเชือกนี้แต่ตรงนี้ถ้าไม้กั้นอย่างนี้ฝนตกลงมามันก็ไม่มีช่องมันก็มีช่องว่างให้น้ำไหลลงไปเนี้ยมันจะไม่เข้ามาเชือกตรงนี้ดูเห็นไหมนี่ มันไหลแบบนั้นครับผมนี่เห็นไหม อืมนั่นแหละครับผม แต่ถ้าฝนตกมาแรงๆถ้าไม่มีไม้มันก็จะลงมาปุ๊บมันก็จะพ้นมาตามเชือกนี้เลยเรื่อยๆเรื่อยๆมาเลย ใช่ไหมนี่จะเป็นแบบนั้น ของผมจะมีทั้งสองข้างผมจะใส่ไม้ทั้งสองข้าง อันนี้ข้างหนึ่งอันนี้ข้างหนึ่งและอีกข้างหลังอีกข้างหนึ่งก็จะไม่ไหลเห็นไหม เป็นอย่างนี้ เห็นไหมนี่นี่เห็นไหมมันจะไหลลงมาพ้นลงมานี่เลยอ่า สูตรใครสูตรมันครับผมนี่อันนี้ที่แรกผมใส่ไม้ไม่ทันผมคิดว่าจะฝนตกไม่แรงหรือมันสาดเข้ามาเห็นไหมมันมันสาดเข้ามาเปียกหมดนี่ หัวเปลเปียกเห็นไหม อืม ถ้ามันไหลลงมานี่ก็โดนตัวนี้ถ้าตกแรงๆนี่โซ่นี่ก็เอาไม่อยู่ครับผมจะทะลักเข้ามาเลยถ้าตกแรงนะ อืม สุดใครสุดมันครับผม นี่ตอนนี้เราก็จากเราพอเส้นทางน้องใหม่พามาเดินดู ลังต่อตอนนี้เจอลังต่ออะไรนะใหม่ โอ้ลังต่อมดแดง
รู้ว่าเจอ
อืม
ก็เลยไม่ใช่ลองเจอดี
นี่ ลังต่อมดแดงอ๋อเฮ้ยมาทำไมมันเหมือนลังมดเลย
เจอนั่นน่ะ นั่นในตัวสีแดง
อืม
เล็กๆอุ้ยไม่ออกมาแล้ว
ครับผม
เห็นไหม
เห็นเห็นเห็น
ไม้เพี้ยงวะ
อย่าไปทำมัน คิดดูแห้งไปคนนี้ ไป อันนี้เราก็จะ เราพอเส้นทางเสร็จ กลางวันไม่ได้พักกลางคืนไม่ได้นอน กลางคืนก็เราพอเส้นทางตั้งแต่ตีสองเมื่อคืน อืมขยันจริงๆ อืม ไป เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆชมบรรยากาศตอนเช้าๆ โอ้ สวัสดีตอนเช้า ชาวนักรบ อืม อันนั้นโดเรมอนกับน้องนาเซ เราทำถนนให้ปลอดภัยตอนเช้าๆครับผม
นั่ง มานั่งรับไปนะ
โน่น ต่างคนต่างเพลียหมดแล้วครับเดินตั้งแต่ตีสอง นู่นไอ้น้องใหม่
โอ้ยพูดให้สูงเกินตีสองให้พูดมาอีกครั้ง
ตีสอง ลูกพี่ง่วงนอนแล้วลูกพี่ เมื่อไหร่จะได้ลงเนี่ยฮะ นู่น บกมือเยอยๆคนวันตั้งแต่ตีสองน้องใหม่ <laughs> ตายแบบนี้ เรามายืนทำอะไรอยู่นี่ข้างถนนเนี่ย ชมหมอกเช้าๆ
ต้องไปภาคเหนือที่นี่กันเยอะ
นี่ไม่ต้องไปภาคเหนือที่นี่ก็เยอะไปผมจะให้ดูหมอกตอนเช้าๆครับผม วันนี้หมอกเยอะตอนเช้าครับผม ถนนโล่งตอนเช้า อีได้เวลา เลิกแล้วได้เวลาพักแล้วอีดีใจจัง เหนื่อย เนี่ยเนี่ยเราจะหา เราต้องพัก ตั้งแต่ตีสอง กลางคืนไม่ได้นอนกลางวันไม่ได้พักเอา ลงไหม ลงตรงไหนนี่ ลงตรงไหน ลงตรงไหนโอ้เจอแล้วเจอแล้ว โอ้โห โอ้โหมือตื้อๆเลยทางเขา โอ้เพื่อนๆเขาไม่รอเลย ง่วงนอนก็ง่วงนอนเอา อ่ะหลังจากเรา เดินลาดตระเวนเสร็จหรือเสร็จจากภารกิจเรามาถอดรองเท้านี่เพื่อนๆเห็นไหม นี่มันมีสิ่งที่ สัตว์ประหลาดเข้าไปอยู่ในรองเท้าเราเลือดไหลไม่หยุดเลยครับ ว่า ไปไป ดูเลือดไหลไม่หยุดเลยครับ ผมว่าแล้วมีอะไรแปลกๆเข้าไปในรองเท้าตั้งแต่เมื่อคืน เลือดเต็มถุงเท้าเลยโอ้ย มันเป็นแบบนี้เลยนู่น ไปทำการหายาล้างแผลหรือหาอะไรมาใส่ก่อน น้องแน็กกินข้าวมาแล้วมาแล้ว อืม อันนี้ลำไยกับข้าวครับผมหลังจากเลิกด่านเราก็ให้น้องแน็ก สั่งกับข้าวข้าวเหนียวไก่ลำไยมากินครับผม กินข้าวกินข้าวรับเสบียงเร็วๆมากินข้าวด้วยกัน โดเรมอน มาแม่ตรงบักเซ่มาแม่
รับอะไร
รับอะไร เดินจานน้ำแน่ มากินข้าวครับผมหลังจากเลิกทำงานครับ
ไม่ไม่ใช่คนอื่นก่อน ผมครับ
โอ้โห นี่
นี่พี่ไก่น่าน่าว่าชิ้นละสิบบาท
ขอบคุณครับผม
เหรอ อืม
มาดูกันครับผม
มา กินข้าวตอนเช้าๆครับผมอันนี้ข้าวเหนียวไก่
ตกเฉียด
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหน่อยเร็วอาจารย์
ขอบคุณครับผมขอให้มีสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดทรงว่าพัฒนาทุกประการนะครับผมขอบคุณครับ
นี่
มา
ที่สนับสนุนข้าวเหนียวไก่ให้กับเราได้กินตอนเช้าๆหลังจากเลิก ปฏิบัติหน้าที่ครับผม มีลำไยด้วย
หลายเด้อพี่น้อง
อืม เอา
น้ำจิ้มเราไปอ่ะ
เอา แต่ว่าคำนับ ไปแล้วนนได้ข้าวเหนียวไก่ไปแล้ว หลังจากเลิกปฏิบัติหน้าที่เราก็ให้น้องแน็กโทรสั่งข้าวเหนียวไก่เจ้าเก่าเจ้าเดิมของน้องแน็กที่เคย สั่งซื้อครับผมนี่ อันนี้ข้าวเหนียวไก่ร้อนๆครับผมตอนเช้าพร้อมกับลำไย อันนี้น้องใหม่ชอบเป็นพิเศษลำไย อ่า อันนี้ลำไยครับผมมา ก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนข้าวเหนียวไก่ให้กับพวกเราได้กิน หลังจากปฏิบัติหน้าที่ครับผม ขอขอบคุณครับ